สรุปผลการปฏิบัติงานของพนักงานราชการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 ของนางกนกวรรณ เดชรักษา ครูอาสาสมัคร ตัวชี้วัดที่ 1 จำนวนข้อมูลสารสนเทศ มีข้อมูลทั่วไปของกศน.ตำบลที่รับผิดชอบได้แก่ ตำบลตลาดใหญ่ ตำบลตลาดเหนือ ตำบลรัศดา และตำบลเกาะแก้ว มีข้อมูลของผู้ไม่รู้หนังสือหรือลืมหนังสือ มีข้อมูลภูมิปัญญาและภาคีเครือข่าย มีข้อมูลแหล่งเรียนรู้ ในรูปแบบเอกสารและรูปแบบออนไลน์ ตัวชี้วัดที่ 2 ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ หรือปฏิทินการปฏิบัติงาน นางกนกวรรณ เดชรักษา ครูอาสาสมัคร ได้จัดทำแผนปฏิบัติการ และปฏิทินการปฏิบัติงานอย่างสม่ำเสมอ และได้รายงานต่อผู้บังคับบัญชา ตัวชี้วัดที่ 5 ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 มีนักศึกษาที่คาดว่าจะจบหลักสูตรจำนวน 12 คน และจบหลักสูตรจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 91.66 ตัวชี้วัดที่ 6 ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 นักศึกษาที่เข้าสอบปลายภาคเรียนเฉพาะรายวิชาบังคับ ในภาคเรียนปัจจุบันจำนวน 26 คน จากนักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนจำนวน 34 คน คิดเป็นร้อยละ 76.47 ตัวชี้วัดที่ 7 จำนวนกิจกรรมโครงการในการส่งเสริมประสานงานและติดตามผล ติดตามผลการจัดโครงการการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียน หลักสูตร การเย็บเสื้อจิตรลดา จำนวน 35 ชั่วโมง ณ ศาลเจ้ายกเค้งเก้ง หมู่ที่ 5 ตำบลรัศดา อำเภอเมืองภูเก็ต มีผู้เข้าร่วม 10 คน ติดตามผลการจัดกิจกรรม หลักสูตรการตัดเย็บชุดลำลองจำนวน 30 ชั่วโมง ณ อาคารอเนกประสงค์ศาลเจ้าสปัม มีผู้เข้าร่วมจำนวน 13 คน ติดตามผลการจัดโครงการพัฒนาอาชีพ หลักสูตรกระเป๋าผ้าสับปะรด จำนวน 35 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลตลาดใหญ่ มีผู้เข้าร่วม 16 คน ติดตามผลการจัดโครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ หลักสูตรการตัดเย็บเสื้อสูทจากผ้าปาเต๊ะจำนวน 35 ชั่วโมง ณ กศน.ตำบลตลาดใหญ่ มีผู้เข้าร่วมจำนวน 15 คน ติดตามผลการจัดกิจกรรมสัปดาห์สร้างสุข กศน.สร้างงาน สร้างอาชีพ หลักสูตรการทำขนมอังกู้ ขนมเต่า จำนวน 5 ชั่วโมง ณ กศน.อำเภอเมืองภูเก็ต มีผู้เข้าร่วมจำนวน 11 คน ติดตามผลการจัดกิจกรรมหลักสูตร การทำขนมเปียกปูนน้ำกะทิสด จำนวน 5 ชั่วโมง ณ กศน.อำเภอเมืองภูเก็ต มีผู้เข้าร่วมจำนวน 12 คน ตัวชี้วัดที่ 8 จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน รวบรวมข้อมูลการสำรวจอาสาสมัครกระทรวงศึกษาธิการประจำปีงบประมาณ 2566 จำนวน 2 ครั้ง ระยะที่ 1 เป้าหมาย 40 คน ระยะที่ 2 เป้าหมาย 80 คน รวมจำนวน 120 คน สำรวจความต้องการการศึกษาต่อของนักศึกษาที่จบการศึกษาภาคบังคับ ปีงบประมาณ 2566 จำนวน 47 คน ผลการสำรวจศึกษาต่อจำนวน 43 คน ไม่ศึกษาต่อเนื่องจากประกอบอาชีพอยู่แล้วจำนวน 4 คน ตัวชี้วัดที่ 9 จำนวนงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย เจ้าหน้าที่งานทะเบียนนักศึกษา หน้าที่บันทึกประวัตินักศึกษา ลงทะเบียนนักศึกษา จัดทำบัตรนักศึกษา บันทึกคะแนนสอบกลางภาคเรียน ปลายภาคเรียน คะแนนสอบซ่อม บันทึกกิจกรรมกพช บันทึกคุณลักษณะอันพึงประสงค์ อ่านข้อสอบสำหรับสอบปลายภาค จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน และสอบเอ็นเน็ต ทะเบียนสอบและจัดสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-exam จัดทำผลการเรียน จัดทำใบประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษา ใบระเบียนแสดงผลการเรียน จัดโครงการเสริมสร้างศักยภาพการเรียนรู้ของผู้เรียนหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ณ กศน.อำเภอเมืองภูเก็ต มีผู้เข้าร่วมจำนวน 177 คน จัดโครงการพัฒนาผู้เรียนด้านการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต มีผู้เข้าร่วมจำนวน 82 คน จัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ จัดทำเครื่องมือวัดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอเมืองภูเก็ต จัดโครงการการศึกษาดูงานเพื่อพัฒนาบุคลากรด้านการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการจัดการศึกษาตามอัธยาศัย ณ จังหวัดนครศรีธรรมราช สอนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มเทียบโอน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ทุกวันพฤหัสบดี ณ กศน.ตำบลตลาดใหญ่ นักศึกษาจำนวน 46 คน ประกอบอาหาร ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต เพื่อทำข้าวกล่องให้ผู้ร่วมโครงการถอดบทเรียนและแนวทางแก้ไขปัญหาภัยพิบัติอุทกภัยและดินสไลด์